ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการรถตู้หรรษาผีบ้าผีบอนะครับ มื้อนี้เฮามาฮอดเกาะสมุยเพิ่งลงจากเกาะ5 นาที ก็เลย search หาร้านแบบอาหารเช้าที่เกาะสมุยนะครับ โอ้ไฟช็อตรีบไป แบบไปตามมีตามเกิดพี่น้อง เช้านี้ฝากท้องที่สมุยนะฮะ
แต่ร้านเมื่อกี้นะ
ฮะ
ร้านเมื่อกี้อะบ้านหลังสีน้ำตาลนั่นแหละถูกแล้ว
จริงเหรอ
ร้านสีน้ำตาล
มันเพราะว่าเขาคิดว่าไม่จะมาถึงไง
เอาแล้วเมื่อกี้อะไรอ่ะ
อันเดียว
สาทร
มันชื่อว่า
เป็นร้านอาหารเช้าเหมือนกันแต่คนละร้าน
มันชื่อ หรือชื่อหน้าทอน
พี่อันไหนดีกว่า
แต่ว่ารีวิวร้านนั้นเลิศนะแต่ว่าร้านนี้มันเป็น production เลิศ
อันนั้นอันนั้นคือเงียบแค่
ไม่รู้ก็นี่ไง
ร้านนั้นเป็นคือคาด
ไปดู โต๊ะอะไรเลย แต่เราไฟแสงหมด เขาเรียกอะไรนะ
มาแล้วครับ
โซฟาต่อ
ร้านอรุณสวัสดิ์ของร้านอะไร
สวัสดีโจ๊ก
สวัสดีโจ๊ก นี่แหละ สวัสดีครับผม น่ากินมากทุกคนดู
เฮ้ยนั่งข้างนอกไหมหรือว่าจะ
ข้างในก็ได้นะพี่ ไม่รู้ว่าธรรมชาติหรอก อันนี้ก็เป็นอากาศเช้า มันก็ได้ห้องโต๊ะใกล้ดี เออโต๊ะใหญ่
ทุกวันเลย
ดูทุกวันเลยนะ สวัสดีครับผมตอนเย็นใช่ไหมนี่ดูคอนเสิร์ตแล้ว ดูทุกวันเราก็จะเห็นตัวเองวันนี้นะครับผมขออนุญาตด้วยนะฮะ ถึงแล้วพี่น้อง
เห็นไหมเราเกือบไม่ถึงเมื่อกี้นะ
เกือบไม่ถึงร้านโจ๊ก อันดับแรกขอสั่งก่อนแล้วกันครับว่าไปสั่งไหน
โอเคครับ
เป็นครั้งแรกของเกาะสมุย เกาะสมุยครั้งแรกของคุณนาตีตื่นเต้นหลาย ตาตีตาล้านบหลับบนอน
ของกับบนอน
ฉันบอสอนอย่างนั้นสิฉันนอนก่อนบอฉันมาหอจะต้องเห็นอะไรหลายอย่าง
แล้ว
แล้วติดสั่ง
มันบอกมันดีกว่าเนาะถ้าก็ตื่นเต้นเลย
ปกติตาตีตาล้านสตอรี่800เทือจนว่าพี่มาโทรมาว่ามึงคือโรงงานแต่มันเต็มแล้วระบบเฟซบุ๊กนะ
พี่มาบอกไม่มีเงินจ่าย
เว้ย อะไรนะ
ไม่มีเงินจ่ายมึงแล้วนะ
วันนี้อยู่ที่ร้านอารมณ์สวัสดิ์นะครับผมร้านอารมณ์สวัสดิ์ชื่อน่ารักมากวิโจ๊กใต้แบบนี้ เป็นไงบ้างนะโจ๊กใต้พี่เดียว
ขอนแก่นก็มีนะ
เอาอันนี้ของใต้นะ ลองกินดูซิมันจะเหมือนบ้านเราไหม
เราสมุน
เหมือนไหม
ไม่เหมือนเลยพี่เดียวว่าอยู่สมุยนะนี่
อย่าเพิ่งอะไรอย่าเพิ่งซีเงียแก่
เดี๋ยวเพิ่งซีเงียแก่ใต้อย่ามันมากินโจ๊กที่เกาะสมุย ใหญ่เท่านี้เหรอ
เป็นอาหารเช้าเนี่ยเหรอ
ไม่ได้สั่งใครสั่ง
บอสไก่กระทะ
ฉันสั่ง
อันนี้คือไข่กระทะ
บอสสั่งไข่กระทะ
อันนี้คือเซตอะไรครับ
เขาก็มีขนมปังให้ด้วยเหรอ
ใช่
ใช่
เพิ่งเคยเห็นใหญ่ขนาดนี้
อุ้ยไข่กระทะภาคใต้มีขนมปังให้ด้วย
บอกเลยว่าไข่นี่เขาเรียกไข่ไก่
ขอนแก่นก็มี
ไม่ไก่นี่เขาเรียกกลางทะเลนะหนู
เออ
เออ
โอ้ย
มันเป็นไก่ที่ไม่เหมือนไก่บ้านเรา
ปลาท่องโก
ไก่ทะเล
ไหนขอชิมปลาท่องโกก่อนนิดนึง
ไก่ทะเลเหมือนผีทะเล
ปลาท่องโกเป็นคู่เหมือนบ้านเราเลยอ่ะพี่เดียว
เป็นยังไง
เป็นคู่เหมือนบ้านเราเลยบ้านเราเป็นอย่างนี้ไหม
ไม่เหมือนนะ
อ่า
เป็นรูปปลาดาว ไปเรื่อยเลย
เรื่อยๆกวนหัวให้แน่เห็นรายการไหมกวนหัวให้แน่พยายามเป็นรายการเดี๋ยวนี้พยายามเป็นรายการแห้งถ้าออกมาก็จะเป็นเบื้องหลัง แต่ว่าไม่คิดรุดนี่พยายามเป็นรายการแห้งก่อน
ก็คือเบื้องหน้าสิ
คือแบบ
แล้วเป็นก็ต้องเป็นแพทเทิร์นสิเอาละค่ะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอย่างไร
โอเค
ร้านอย่างก่อน
คุณสว่าง
อรุณสวัสดิ์ ก็ต้อง insert อาหารที่เราทานวันนี้นะคะจะเป็น รายการบอก
อันนี้อะไร
ไข่ลวก
ใครสั่งใครสั่งไหม
เมื่อกี้ใครสั่งไข่ลวก แล้วก็ข้าวไข่หนึ่งข้าวเปล่าเนี่ย
แซมนี่
นะ
จะเล่น
เดี๋ยวชิมไข่ด่างกันไข่ทากัน
เอ้านึกว่าไอ้อาเขาด้วย
เอาซอสไปไงบอกพี่ชอบกิน
อันนี้คนต้องบอกอร่อยจัง
เนาะปลาท่องโกอร่อยมากมากเลยอ่ะ
20 บาทเอง
กับพริก
นี่มา20 บาท
20 บาท
อ่า
ต่อไปต้องโกอีก
อาที่มึงก็ถามยังไง
จ้า
ครับ ไข่กระทะครับ ไม่ใช่สั่งว่าไข่กระทะ
นัตตี้นี่แหละ
ไหนดูซิไข่ครับสมุยเป็นไง
อืมดู
ที่ของแบงกี้กับพริกไทยหน่อยจ้า
ร้อยมากเลยร้อยมากเลยมาเดี๋ยวนี้ครับอร่อยมาก
ร้อยแรง
ร้อยแรงอยู่ ร้อยมากเลย
เจ๊เดียวนะกินมาก
ของหนู
อร่อย
ไหนดูซิว่าที่มีอะไรบ้างเบนซ์รีวิวซิ
นี่ก็คือ
ข้าวคลุกปี
ข้าวคลุกนะ
ข้าวคลุกปี
กะปิเธอ อันนี้ก็คือ
ปิดเคย
เป็นเขย
เค
เคย
ไม่ได้นะคือเป็นภาษาอังกฤษ
นะจิ้มจิ้มนี้คุกปีเป็นไงบ้างของภาคใต้
คลุกปีนะครับนี้น้อง ไม่ใช่คือบานเขาบอกว่าอันนี้คืออะไรไม่รู้เลย
หมูหวาน
กันแนวกะปิอะไร
โอ้ย
ปวดเลย
มันจะหอมกว่ากะปินะถ้าเคย
พี่น้องเอ้ย เวลาตีอย่างนั้นพอตายเบื้องต่างมันคืนแต่ว่ามันตื่นเต้นอยู่ในใจมัน
ก็จะไม่นอน
เอ็นดู
ไม่นอนก็ได้นะวันนี้นะ
นอนจ้า
ไม่ได้ไปไหนไหนดีกว่าก็เลย
เขาลงมาก่อนจะเหมือนแพ้นะพี่
ประกันหมดยัง
เดี๋ยวเรามากินกันนะครับผมมากินแล้วเราเข้าโรงแรมกัน โอ้ยติ่มซำมาแล้วทุกคนฮ้อนแห้ง
ก็มี
เลิศ อะไรบ้างอ่ะอุ้ยอันนี้ปูเดเซียแท้
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันแรกน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มหวานแล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ
อันนี้อะไรเป็นกระดองเลยเหรอ โอ้เอาเลย อุ้ยดู อุ้ยตีนไก่ก็มีพี่น้อง ติ่มซำตีนไก่ก็มี <laughs> เออตีนไก่ นี่ เลือกเอาเลยพี่น้องมาหอดสมุยต้องกินติ่มซำเด้ บอสมุยเด้
มีหลายน้ำจิ้มด้วย ซีฟู้ดหวานแกงกะหรี่
ขออนุญาตชิมแล้วกัน
แกงอะไรนะ แกงกะหรี่
อ่ะ
ส่วนนะคะอยู่ที่น้ำเบนกับอันนี้น้ำส้มของเธอ
นี่เหรอจำมันนี่เหรอ อะไรคือเพื่อน
ซีฟู้ดน่าจะอร่อย
อันนี้จ้อปูค่ะ
เป็นอะไรคือ
ขอบคุณ
อันนี้ปูล้วนๆเลยนะคะ
เขารีวิวอันเนี้ยค่ะที่นี่
น้ำเหนือเหรอ
แต่ปูเป็นปูล้วน
เหรอ มากมาก อันนี้ปูล้วนเหรอไม่มีแป้งเลย
ไม่รู้เขาบอกเขาเคลมมา
ปูล้วน
เป็นความร้อนนะครับเพิ่งทอดเสร็จ
ปูล้วน
เนี่ยให้ดูปูนะ
ปูล้วนนำเสนอ
บึ้สเลยใช่ไหมบึ้สเลย
เย็ดเลยแม่ ปูล้วนนำเสนอนะ
ปูล้วนเลยเหรอ
ดูเนื้อมันเดือด
จริง
เนื้อดู
ยัว ยัวอ่ะ
ตอนนี้ก็เป็นรายการอยู่เนาะโอเคยังเป็นรายการอยู่ อีหลีปูล้วนอีหลีพี่น้อง เอาไหมนี่ตีนไก่นี่พี่แซม
น่ากินเนาะ
พี่เดี๋ยวเอาไหมนี่ตีนไก่
อยากกินอยู่แต่มันจะดูไม่งาม
โอ้ย แต่บอกกินกับบ้านอยู่ ส่วนจะกินเรื่องตัวน้อยกว่านี้เนาะ
จะดูไม่งาม
จะดูไม่งามไม่อยากแห้งกลัวไม่งามขนาด
จะไม่แห้งอะไรอย่างนี้
แล้วเบิกกระดูกหมูไปแล้วกระมังหนึ่ง
น่าเกลือ
อิ่มแล้วนะครับผมขอจบรายการเพียงแค่นี้สวัสดีจ้าจุ๊บจุ๊บปุ้ย
คือจบไงเถี่ยไล่กันนี่ยัง
เอารายการที่นี่แหละโจ้นี่แหละพี่น้องไปเจอกันEP 2ตอนบ่ายอาบน้ำก่อน